นี่ค่ะทุกคนมะมุดร่วงอีกแล้วนะจ๊ะ นะนี่คือคือลูกมะมุดนะจ๊ะผิวจะไม่เรียบนะคะ แล้วก็เอ่อก้านผิวนี้ก็ก้านลูกก็จะออกเป็นแบบ ออกสีส้มๆหน่อยเนาะไม่เหมือนมะม่วงนะคะ นี่ค่ะ ร่วงหมดเลยค่ะไม่ติดเลยแทบจะไม่ติดเลยค่ะร่วงเต็มเลยนะคะนี่ค่ะ ลูกอ่อนๆเล็กๆนี่ร่วงเต็มเลยค่ะมะมุดนะจ๊ะ อดอีกแล้วนะคะไม่ติดลูกเลยนะคะ เป็นช่อเต็มเลยพอโดนฝนช้าเท่านั้นแหละนะคะ ไม่ติดลูกเลยจ้านี่ร่วงเต็มเลยร่วงร่วงตั้งแต่ลูกอ่อนๆนะคะนี่ค่ะ อาจารย์ นะลูกมะมุดค่ะร่วงหมดแล้วนะคะไม่ติดลูกเลยจ้ะทุกคน นะคะจะได้กินไหมเนี่ยมะมุดเรานะคะ นะ ร่วงเต็มเลยเนี่ยนะคะ นี่ นะคะ ร่วงลูกอ่อนๆนะเล็กๆร่วงหมด อดนะจ๊ะ เนาะนี่ ดูดิ ร่วงหมดเลยอ่ะไม่เหลือค่ะ ไม่ติดลูกเลย ลูกร่วงหมดเลย นะคะนี่ค่ะ อดเลยค่ะทุกคน ไม่ติดลูกนะคะร่วงหมดเลยนะคะนี่ค่ะโคนต้นนะคะ นี่โคนต้นมะมุดนะ นะจ๊ะ นี่ ร่วงหมดไม่เหลือค่ะ อดนะคะ อดกินมะมุดนะจ๊ะทุกคนแทบจะไม่ติดลูกเลยนะ น้อยมากจ้า นะคะ